ภูเขาน้ำล้าง ฮะ เขาน้ำค้าง
เล่นคู่
โอเค งั้นน้องมากดตรงนี้เลย นี่
เขาในป่าแล้วเขาในป่าแล้ว แล้วก็ถึงภูเขาแล้ว เหลือใกล้
ใช่เหรอ สีเขียวๆสวยมาก ค่ะ
เล่นเลย
เขาไม่ให้ขึ้นไป
โอ้ยของหมด
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน
แม่หนังสือเดินทางน้ำสาร
มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้
แค่ค่ะ
ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไปก่อน ตอนที่ใจหวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไปก่อน ตอนที่ใจทุกข์สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด เปิดเพลงเบาๆและขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่ ไม่ต้องรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดผ่าน เก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติข้างทางในตอนที่รถ
ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมา น้องเห็นด้วยน้องยังไม่เห็นเลยตอนนี้อยู่บนรถ
อะไรอ่ะ
น้ำจับแล้ว
เก้าอี้ก็ลุย
ทำอะไรเอ่ย ทำอะไรครับ
อืม ใช่จับกล้องเลย
โอเค อ่ะกลับขึ้นไป
ไปกันนะเรื่อง
ร่วง
เทไม่ต้องเทหมดเทนิดเดียว
ปลาคาร์ฟหรือเปล่าหรือปลาอะไรอย่างมึง
นี่นี่มามา โอ้ยแบบโอ้ย
น้องเวลว่าปลามันเยอะไหมครับ น้องเวลต้องเขวี้ยงไปแบบนี้เลย โยนไปเลย
มันไปใหญ่อะไรกินลังตัวก็ไม่ได้กิน
ฮะ
โยนไปอีก โยนไปอีก
แม่ขึ้นไปได้
ฮะมันต้องขึ้นอีกเหรอ
นึกว่ามันจะขึ้น
ไหน ไปสิ
พระเจ้าเข้าไปในถ้ำแล้ว
ใช่พระเจ้าเข้าไปแล้ว เอ้า แล้วไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นไหม
เป็นไงบ้าง
นี่มีตรงนี้ด้วย
มีห้อง
ไปในถ้ำ
เข้าไปดูเร็ว
มีตามห้อง ก็ทางออกทางออก เป็นภูเขาแล้วไง
ไปดูดีกว่า ไปดู นี่ห้องพักก่อนได้
ห้องโทรศัพท์ด้วย
อ้าวโทรศัพท์เร็ว
คอลเซ็นเตอร์ มียามด้วย
อุ้ยน้องเวลมีทางนี้ด้วยไปดูไหม
ไปดูห้องอะไรนะ
ทางนี้ทางนี้
ไปทางทางนี้ดีกว่า
เรียกมันยากพุทธใจใหญ่มาก เฮ้ย มันต้องสร้างเดิมเลย
ไป
เออ มีกี่คืนเขาวะ
แล้วคิดว่า
อ๋อนี่ที่ยิงปืน ที่ยิงปืน อันนี้ดูกระทะสมัยก่อน
เออ
ห้องครัวอะไร
เอ๊ะ
ครับ
มาทางเดิมนะ
เราจะลงหรือว่าเราจะกลับทางเดิม
เดี๋ยวลง
ทางเดิม เอาไปทางเดิม ไปครับ พาไปเลยครับ จะพาไปไหนครับ อันนี้คืออะไรครับ อยากขึ้นไปไหม
อืม ทำมาทางเดิมมาก
นี่ไงนะเหมียวตามน้องเวลอยู่
เมื่อกี้เรามาทางนี้เลย
นั่งพักก่อนไหม
อยากขึ้นอีก แต่ว่า อยากไปทางนี้
นั่นก็ทางที่เราไปเมื่อกี้หรือเปล่า เราไปแล้วนะเมื่อกี้อะ
ทางนี้ ไม่อยาก
ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมไปเล่นลุมระเบิดข้างบนมันมีลุมระเบิดอ่ะ นี่ห้องผู้นำ บายห้องผู้นำนี่ห้องผู้นำนี่ห้องผู้นำ เสียงอะไร เตียงนอน มีเตียงนอนด้วย
ไม่มีนะ ไม่มีนะ ไม่มี
นี่ห้องผู้นำไม่ใช่มีเตียงนอนเดียวด้วย ห้องผู้นำ
ขึ้นไปสิ ถึงไหม นี่คืออะไรครับหรือเข้าไปดูไหม
รองเท้าเยอะแยะเลยผมไม่รู้รองเท้า
ไปไปดูไหม
ขึ้นไปเลยไป
ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
แต่ทำไมตรงนี้ไม่เห็นมี
ข้างบนมีแต่รู้แล้ว ข้างบนก็มีไปเดินเดียวเลยเดี๋ยวไม่ไม่
เออตรงนี้ก็มีให้เดินดู
มีที่เที่ยวเลยเนี่ยแม่ บายนี่มันนั่งขับแค่นี้ บายนี่
ไม่ใช่ตรงนี้ มันในทางนี้ก็มีทางนั้นก็มี
เยอะเลยไหม
อืม ได้เยอะ เยอะมาก หรือว่าทางนั้นทางนั้นโผล่แล้ว ทางนี้โผล่แล้ว
บายอยู่นะดิจิว
เดินเดินตามลูกศรไม่ขึ้นข้างบนนู่นหรอเดี๋ยวให้ไหม
นี่นี่เขาให้ทะลุทางถ้ำอะไรนี่ น้ำเบลน้ำเบลเห็นถ้ำอีกแล้ว
นี่นี่ทางลูกของใหญ่
ไหน ไหนครับ
นู่นไงทางขวามือ
นี่
ใช่
เอาไว้ทางทางนี้
ข้ามไหมในถ้ำ ข้ามไหม
ข้าวก็ได้
โอ้นั่นทำนอน
ไปมา
ก็ได้
เออไม่เท้าเลย
แล้วแม่ถ้าไปกับใครอะ
เออไม่เท้าเราไปทำแล้ว
ก็
เรากับเบอร์นี่เขาก็เขาเข้ารอบถ้ำเบอร์
เนาะ
น้องเบลมันจะเข้า
เราไม่ลงทางกันใดนี่นะ
ไปอีกนิดเดียวแม่
ทางลงไม่เยอะไหม ทางไหนไม่รู้
แม่ถ้าเอายาหอมไหม
แต่มันคงไม่ยากเลย
ไม่
อ้าว
เออมามาน้องเวลก็
อยากไปกันนะ
โอเค
ไม่อยากลงขึ้นมาเดียวมางั้นทาง
ว่าหลุมระเบิดเนาะที่พ่อเจ้าพูด
ไปดูหลุมระเบิดดีกว่า
ไหน
นี่หลุมระเบิด มันทำอะไรไม่ได้หลุมระเบิด นะ
นี่เหรอ
นี่ระเบิด
ถุงระเบิดนี่
นี่หลุมระเบิด
ลงไปอีก ขึ้นอีกขึ้นเลยไหม
ไม่ต้องไป
<laughs>
ทางตันตรงนั้น
มันคือหลุมหลบระเบิด
ฮะ
มันคือหลุมหลบระเบิด
นี่มันคือหลุมอะไร
หลุมลบระเบิดอะไร
หลุมรบระเบิดเหรอ
ใช่ครับ
เตาใช้ถ่าน
ถ้ามันมีระเบิดมาเขาก็จะหลบในนั้นแหละ
มีระเบิดมาเขาจะหลบไปนั้นเหรอ
ใช่ครับ
ก็ลงก็ลงทางขึ้นแล้วกัน
ยาวมาก
กล้าลงไหมอ่ะ ต้องจับมือไหม
มามาเกาะราวด้วยแหละนี่มาเกาะราวนี่มา
ทำไม มันบิน รับเป็นไหม
ว่างขึ้นขึ้นไปหนีไว้วะ
เห็นบอกว่าตั้งแต่ไกลด้วยมาเร็ว
ไปก่อนเลย
แต่น้องว่ากลัวได้แมวลงมาคนเดียว
ไม่เป็นไรครับ
เห็นอะไรบางอย่าง
ข้ามีหัวใจส่งให้ไปเมื่อไรได้รับ ได้ยินยังครับ ที่รักได้ยินหรือเปล่า สี่ห้องดวงใจของข้านั้นยังเก็บไว้ เก็บเอาไว้ ให้นางมียอดดวงใจ เธอถามว่ารัก เท่าใดจะตอบให้ฟัง เธอถามว่าห่วงเท่าใดจะตอบให้ฟัง เท่าระยะทางไปกับดวงจันทร์ ไกลแค่ไหนก็ลองคิดดู แล้วกัน สี่แสนก็ไม่ก็ลองคิดดู
เขาชอบมากเลย ไปดูรังสีมีแสงเพชรลอยดาวอะไร
อ๋อไปดูหน่อยซิว่ามีอะไรบ้าง รู้จักอะไรบ้างพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ ไม่ได้เหรอ
เธอถามว่ารักเท่าใดจะตอบให้ฟัง เธอถามว่าห่วงเท่าใดจะตอบให้ฟัง เท่าระยะทางไปกับดวงจันทร์ ไกลแค่ไหนก็ลองคิดดู แล้วกัน สี่แสนก็ไม่ก็ลองคิดดู
ถอดก็ได้ครับ
เขาบอกว่าให้ถอดนะ
เขาไม่ได้บอกว่าถอดไหมแต่เราถอดก็ได้ ไหนน้องเวลจะเอาขนมอะไรดีนะ ไปไหนอะ <laughs> ของอะไรนะ
ของเย็นเย็น
ของเย็นๆเหรอไม่มีสิของเย็นๆน่ะมีแต่มีแต่ยาดองกินไหม ไม่มีไม่มีของเย็นๆของน้องเวลอะ มีขนมเอาขนมดีกว่าปะเผื่อเผื่อร้อนบนรถเผื่อหิว เดี๋ยวเราไปกินน้ำเปล่า ไหนน้องเวลกินอันไหนได้ คอนเน่ไหมคอนเน่
เอา
เอานมเปรี้ยวรส
นาเจ็บ
ไม่ต้อง ไม่ต้องมาแล้ว
ตัดต้นไม้ตรงนู้น ไปเลยไป นี่นี่ตามเลย
ที่ได้ยินว่าอย่าเอาตัวเองเข้าไปลองเธอยังไม่ชัวร์สิ่งที่เขาว่ามันอันตราย Yeah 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 แต่เธอไม่ลองก็ไม่รู้คำพูดคนแค่นี้เชื่อไม่ได้หรอก You know it what you want mm-hmm.
ทำอะไรครับ
และฉันรู้ you look at me showing how you like me แต่ว่าฉันไม่ easy yeah When I dance ให้เธอมองดีรู้เธอชอบแบบนี้ but I keep it cool yeah
ถ้าอยาก เล่นก็ถอดกางเกงใส่เองกางเกงในได้ไหม
ทำให้เธอจมอยู่ในวังวนทำให้เธอไม่ยอมทนอยากจะลองมา test me yeah
ก็เดี๋ยวมาเล่นไปเดินดูก่อน
ทั้งที่รู้อันตรายฉันอันตราย
เดี๋ยวมานั่งเล่น ให้เล่นแค่ขาได้ไหม
but you gotta get it out yeah เธออยากลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับอ่ะสุดแฟนตาซีที่มีแค่เราเธอได้เข้ามาเธอจะรู้แค่ sign Hot too hot hot shaking my hips too hot 'cause I'm hot too hot hot ทุกวินาที too hot ooh. I'm not the type to play ข้ามไปมาเป็นกันเอง If you want it so take risk You should know I got option yeah หากเธอลังเล don't care only a trust I don't chase her Maybe you are you are ที่ใจตามหา รีบเลย I'm shy
ที่เราจะได้สะพาน
'Cause I'm the hottest one คงเราไม่ทันหรอกนะ และฉันรู้ you look at me showing how you like me แต่ว่าฉันไม่ easy yeah When I dance ให้เธอมองดีรู้เธอชอบแบบนี้ but I keep it cool yeah ทำให้เธอทนอยู่ในวังวนทำให้เธอไม่ยอมทนอยากจะลองมา taste me yeah เธอจะรู้อันตรายฉันอันตราย but you gotta get it out yeah ที่ยังลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับ so fantasy ที่มีแค่เราถ้าได้เข้ามาเธอจะรู้แค่นั้นเธอยังลองรักกันฉันจะเข้ามาและต้อง
จริงตรงนี้ก็มีน้ำตกแต่ทำไมไม่มาตรงนี้อะน้ำเหมียวชวน
ไปกลับกันได้แล้ว
ตรงนี้ก็มี
ชอบไหมครับที่นี่
ทำอะไรอะตรงนี้เราพูดแต่กินแบบกินอะไรนะ
มานะน้องเวลระวังตกลงไปนะ
โอ้ดูไม้อันนั้นน่าสวยจัง
ฮะ
อืม
เป็นไงบ้างสนุกไหมครับวันนี้
สนุกมาก
นี่เรามาที่ไหนกันรู้หรือเปล่าเนี่ย ไม่เจอ
อยู่ในมุม
อะไรอ่ะ ฮะ
อยู่ในมุม
ตรงไหนอ่ะ
น้องเวลหายไปไหนนะ หาน้องเวลไม่เจอเลย อ้าว
น้องเวลโตขึ้นต้องรักแม่เฒ่าให้เยอะๆนะ ดูสิ แม่เฒ่าทำอย่างนี้ตั้งแต่น้องเวลตัวเท่าแต่ ยันตัวโตก็ยังต้องทำอยู่